อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็มีร้าน BankBank SHOP นะครับร้านรับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับผมก็ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกก็สามารถใช้บริการกับร้านนี้ได้เลยนะก็ปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับก็เดี๋ยวลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบผม THERacheN นะครับผมทุกคนวันนี้นะครับก็คือจะมารีวิวเอมิเลียนะครับผมจาก collabo Re:Zero นะครับก็คือแบบ collabo แบบอ่ามาได้ชั่วโมงเดียวนะอ่าน้องคนนี้ก็อ่าน้องจะเรียกน้องหรือพี่นั้นพี่ดีกว่านะครับก็คือพี่คนนี้นะครับก็คือปั้นมันเป็นร่าง UltraMax แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ระดับ hyper นะครับผมก็คือผมก็เข้ามาก็คือแบบเข้ามาดูเลยนะครับผมก็เป็นพี่ในดิสเขาเอามาให้รีวิวนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวเอมิเลียดีกว่านะครับผมทุกคนนี่นะครับก็คือมีอ่าเอมิเลียใช่ไหมเดี๋ยวขอมาอ่าน skill ของมันก่อนนะครับผมทุกคนก็คืออ่าเป็นไดไหวพริบธาตุไม้อีกแล้วนะครับผมทุกคนก็ยกเลิกทักษะอมตะห้ามศัตรูใช้ทักษะด้านความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าก็ damage ไม้ สามพันเปอร์เซ็นต์ ทะลุอมตะนะครับผมทุกคนเพิ่มการต้านทักษะเพิ่มอัตราหลบทักษะเพิ่มพลังชีวิตในพื้นที่อ่าก็น่าจะเป็น buff ไว้แหละนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะชะงักเมื่อออกปฏิบัติการความว่องไวเมื่อปฏิบัติการเมื่อออกปฏิบัติการโอกาสสูงที่ทำให้ชนิดว่องไวชะงักและยกเลิกทักษะอมตะจะแสดงผลหลังห้าวิหลังจากเริ่มเกมหากความสามารถที่มีผลลัพธ์เหมือนกันมีเป้าหมายเรนเจอร์ชนิดเดียวกันยังไม่เติมอ่าแสดงผลต่อเนื่องโดยห่างกันเป็นเวลาหกวิอันนี้คืออะไรเอ่ยเป็นแบบอ่ายกเลิกอมตะความสามารถยกเลิกอมตะแล้วชะงักใช่ไหมอ่าก็ทำเก้าดาวได้นะครับผมทุกคนก็เอมิเลียนะครับผมผู้ใช้พูดเอมิเลียนะต่อไปนะครับผมก็เป็นเลมนะครับเป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะครับผมทุกคนก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะเพิ่มระยะโจมตีนะครับผมเอออันนี้เพิ่มอ่าอัตราความแม่นยำทักษะเนี่ยนะครับก็คือแบบอ่าใช้ใช้แทนเกียร์ได้อะเออมั้งนะครับก็อุ้ยด้านความเสียหาย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทะลุอมตะด้วยแล้วก็เคลื่อนย้าย ranger ไปอยู่แนวหลังนู่นเลยนะมันคล้ายๆกับตัวอะไรนะมันคล้ายๆกับตัวอะไรนี่แหละนะครับหรือว่ายังไม่มีว่าเคลื่อนย้าย ranger ไปแนวหลังอ่ะอันนี้ไม่ทราบนะทุกคนอ่าโอ้โหตั้งความเสียหาย สี่พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะทะลุอมตะด้วยนะเลมเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยไม่เบาเลยนะผมทุกคนสถานะใบเมื่อออกปฏิบัติการไหวพริบอ่าก็ประมาณนี้นะอ่าโหทุกตัวเลยนะอันนี้ก็ทำเก้าดาวได้นะทุกคนอาเบียทิสก็เป็นไหวพริบธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็แรมแรมก็เป็นไต่พลังธาตุไฟนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวในทางด้านของเอมิเลียกันดีกว่านะครับผมเรื่อง skill ประมาณนี้เลยนะอ่ะอ่า damage ไม้สามพันเปอร์เซ็นต์นะครับทะลุอมตะด้วยนะครับผมทุกคนอ่ะก็เกียร์น่าจะใส่เป็นประมาณนี้แหละนะครับเกียร์เกียร์ดีนะครับผมทุกคนอ่ะเขาน่าจะใส่เกียร์ดีนะครับผมทุกคนก็ไม่เป็นไรนะประมาณนี้แหละนะ ก็ใส่ตีตามนี้ก็ได้ทุกคนเป็นอ่าพลัง อ่าผมขอเปลี่ยนเกียร์ได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์ได้ไหมทุกคน อ่านี่อยากอยากลองใส่ปากกาชิไลอ่าอัจฉริยะนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็เลือดหกล้านเจ็ดนะครับถือว่าบอบบางมากเลยนะแต่ว่าตีเนี่ยนะครับเจ็ดล้านเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองที่ stage หลักกันดีกว่า นะครับดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เป็นร่าง ultra นะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้อัพเป็นร่าง hyper นะผมทุกคน ก็เลื่อนมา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  ด่านไหนดีอ้าวเขายังอ่าเขาถึงด่านไหนเนี่ย อ่า ด่านด่านนกบินอีกแล้วกันนะอ่าด่านบอสไปเลยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองเอาไปสักตัวหนึ่งนะครับผมทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าอ่า skill ที่สองมันอ่า skill แรก damage ใช่ไหมอ่าอันนี้ buff อ่า buff skill ที่สองทุกคน วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว อ่าโจมตีธรรมดานะทุกคน ตีธรรมดาก่อน เราดู damage นะนี่ไง อ๋อเป็นแบบมีคริสตัลเขียวๆใช่ไหมมีแร่เขียวๆอ่ะอ่าขึ้นมาผุดมาจากอ่าใต้ดินนะครับ skill ประมาณนั้นนี่ไง อ๋อกระเด็นถอยหลังด้วยทุกคนเป็นไงล่ะ อย่างตึงอ่ะ อ๋อเหมือนเหมือนแบมือแล้วมันมีไอแบบ เฮ้ยออกแบบ skill สวยนะทุกคน ถือว่าออกแบบได้ยอดเยี่ยมเลยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะประมาณด่านนี้นะทุกคน ก็คือแบบ skill เนี่ยสวยเลยนะอ่ะออกมาก็ buff หน้าป้อมนะครับผมทุกคน แล้วก็จะอ่ามี damage สามพันเปอร์เซ็นต์นะครับ damage สามพันเปอร์เซ็นต์ โป้ง อ่ะถือว่า มันลดไปหนึ่งหนึ่งส่วนสี่ของเลือดบอสตัวนี้นะครับผมทุกคนก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ออกมาก็จะ damage เลยนะถ้ามีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับทุกคน ก็ buff นะครับ buff อยู่ skill สองใช่ไหม damage อยู่ skill แรก อุ้ยถือว่าเจ๋งนะ เจ๋งนะทุกคน ก็คือมัน up เป็นเก้าดาวได้ด้วยไงทุกคน ก็คือแบบเออพอมัน up เป็นเก้าดาวใช่ไหมมันก็จะเออเพิ่มระดับความโหดไปอีกทีนะครับผมทุกคนอ่าก็เดี๋ยวไปด่านที่แบบยากๆดูนะครับผมว่าน้องเอมิเลียเนี่ยจะไหวไหมนะครับผมทุกคนอ่าด่านนี้เลยนะ อ่าตี ไอ้ด่านบอสแม่งเลยนะทุกคน นี่ ดูดิว่าน้องจะไหวไหมนะอ่ะเอา โอเค เดี๋ยวกดอ่าโล่ให้น้องด้วยนะทุกคน เพราะว่าดูเหมือนไม่น่าไหวให้ดูดิ อ่าธรรมดาก่อน damage โอ้โหแบบทะลุไปถึงข้างหลังเลยนะทุกคน damage อะ damage ถือว่าจัดจ้านมากนะทุกคน อ่าเอาเพื่อนมาช่วยก่อนแม่งไม่ไหวแน่เลย โอ้โห คือแบบกระเด็นถอยหลังนะทุกคน ก็คือแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังโหดเลยทุกคน แล้วก็คือ skill ไปไกลมากนะ skill ไปไกลมากทุกคน โอ้โห โอ้โห แบบทีเดียวแบบหายหายหายเกลี้ยงเลยนะทุกคน โอ้โห โอ้โห คือแบบมันมันโจมตีแล้วกระเด็นถอยหลังได้ไหมอ่า เดี๋ยวขอด่านที่มันยาวๆหน่อยอะด่านที่มันแบบไกลๆหน่อยมีไหมวะ อุ้ย อันนี้ใกล้เกิน อ่ะลองดูน้องเอมิเลียเราจะไหวไหมนะทุกคน โป้ง โอ้โห ก็คือแบบ โอ้โห แม่งตายเรียบ เหลือแค่บอส เหลือแค่ไอ้นี่นะทุกคนแบบไอ้ลูกกระจอกมันตายเรียบเลยนะทุกคน ก็คือก็คือแบบ damage แม่งโคตรเวอร์นะ เป็นแบบ damage ธาตุไม้โคตรเวอร์อะทุกคน เออนะครับ แล้วถ้าถ้ามันเป็นเก้าดาวเนี่ย อันนี้แค่ร่าง UltraMax นะ ถ้ามันเป็นเก้าดาว max เนี่ยไม่จะยังไงทุกคน มันจะยังไงยังไง โอ้โห ก็คือแบบ damage แม่งโคตรจัดจ้านเลยนะ โอ้โห เฮ้ย ผมว่าเจ๋งแล้ว เอาโอ้โห แม่งแม่งปล่อยมารัวเลยว่ะ แม่งปล่อยมารัวเลยว่ะพัดก่อนต้องใช้เทมช่วยนะทุกคน แม่งปล่อยมารัวเกินเมื่อกี้ เอาเอมิเลียเราตายหมด ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เอมิเลียเลือดเลือดเจ็ดล้านเองนะทุกคน ถ้าใครมีเกียร์ดีๆแบบเกียร์จันทราอะไร อ่า ที่เปิดได้เดือนที่แล้วเนี่ย ก็เอามาใส่ให้มันได้นะ เอมิเลียเนี่ยนะครับ อุ้ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคน อ่า ต้องลองด่านไหนอีกเนี่ย ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เอมิเลียนะ ก็คือแบบเอาเกิดข้อผิดพลาด อ่า นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคน อ่ะ skill หนึ่งก็เป็น damage นะหากศัตรูใช้ทักษะหกวิ แล้วก็ยกเลิกอมตะนะครับ ก็ damage สามพันนะ skill สองก็คือแบบเป็น buff buff ให้ตัวเองนะครับผม ให้เพื่อนได้ไหม เออ ประมาณนั้นเอาทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีคนมาส่งมารีวิวนะ เดี๋ยวรีวิวเรมเลยนะครับผมทุกคนก็คลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับ ก็น้องเอมิเลียเนี่ยคือแบบโคตรโคตรเจ๋งเลยนะทุกคนอ่ะก็เปิดตามหาได้เลยนะครับผมทุกคนก็ อ่าประมาณนี้แหละนะครับผมทุกคนก็เจอใหม่คลิปหน้าผมทุกคน